งานปิยมหาราชานุสรณ์เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระปิยมหาราชภายใต้แนวคิดจุดพลังเพื่อโลกยั่งยืนความยั่งยืนเริ่มต้นได้ที่พวกเราทุกคนครับความยั่งยืนในทั้ง3มิติทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมต่างมีปัจจัยในการขับเคลื่อนที่สำคัญคือทรัพยากรมนุษย์การศึกษาเป็นรากฐานที่สำคัญในการพัฒนาคนและบุคคลที่มีคุณภาพจะนำไปสู่การพัฒนาประเทศต่อไปแต่น้องๆนิสิตจุฬาอีกหลายคนแม้จะได้รับการศึกษาแต่กลับต้องประสบปัญหาในการขาดแคลนด้านทุนทรัพย์จนส่งผลกระทบโดยตรงต่อการศึกษาเล่าเรียนดังนั้นการให้ในการระดมทุนในครั้งนี้จะทำให้นิสิตทุกๆคนได้รับโอกาสที่เท่าเทียมและเสมอภาคกันในด้านการศึกษาผมจึงอยากเชิญชวนทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งปันด้วยการบริจาคสมทบทุนจุฬาสงเคราะห์และทุนอาหารกลางวันเพื่อส่งต่อโอกาสให้น้องๆนิสิตจุฬาที่เรียนดีประพฤติดีแต่ขาดทุนทรัพย์ผ่านช่องทางต่างๆตามหน้าจอนี้ครับ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการจุดพลังเพื่อโลกยั่งยืนไปด้วยกันขอบคุณครับ